สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่มุกอีกแล้วนะคะ มุกอยู่ที่หมู่บ้านเดอะสวีทสองนะคะ ถนนหนองระแหง เขตคลองสามวาของเรานั่นเองนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวไซส์ ห้าสิบสองจุดห้า ตารางวาค่ะ ราคาเพียงแค่ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเองนะคะ แล้วก็หลังนี้ของเราฟรีโอนให้ด้วยนะคะ ลูกค้า มาดูตรงส่วนนี้ค่ะ จอดรถได้หลายคันนะคะ ตรงนี้สามารถจอดได้ถึงสองคันเลยนะคะ ตรงนี้เขาทำให้นะคะ สวยมากนะคะ ลูกค้ากว้างมากลูกค้า ตรงนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถทำประโยชน์ได้อีกเยอะเลย ลูกค้าสามารถทำประโยชน์อย่างอื่นได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลูกสวนปลูกผักจัดสวนนะคะ หรือว่าสามารถต่อพื้นที่ตรงนี้ต่อมาได้อีกนะคะ ลูกค้า ภายในนะคะ ตรงนี้ของเราจัดให้เป็นโซนนั่งรับแขก โซนนั่งเล่น โซนนั่งดูทีวี ภายในห้องน้ำค่ะ เราปูกระเบื้องให้ใหม่นะคะ ทั้งผนังและพื้นนะคะ แล้วก็ฝักบัวแถมไว้ให้เราเรียบร้อย สุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ อ่างล้างมือกระจกติดตั้งให้ใหม่เรียบร้อยนะคะ ห้องครัวนะคะ ของเราทำเป็นตัว แอล นะคะ มีทั้งฮูดทั้งเตาให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ซิงค์ล้างจานนะคะ เดี๋ยวมุกจะพาไปดูข้างบนกันค่ะ ไปกันเลย ค่ะ จุดถัดไปนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนที่มุกเลี้ยวเข้ามานะคะ จะเป็นห้องนอนด้านหน้าค่ะ ห้องนี้ใส่เตียงนอนได้จนถึงหกฟุต ห้องถัดไปนะคะ ห้องนี้เหมือนกันค่ะ ใส่เตียงนอนได้จนถึงหกฟุต ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งใส่ได้เหมือนกันนะคะ ห้องน้ำนะคะ ของเราปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งข้างล่างแล้วก็ผนังเลย ทั้งพื้นแล้วก็ผนัง ตรงนี้ห้องนี้เป็นห้องนอน master ค่ะ ใหญ่มาก กว้างมาก แล้วก็ มีระเบียง ลูกค้าสามารถเปิด ประตูรับระเบียงรับลมนะคะ เดอะสวีทสอง เดอะสวีทการ์เด้นสอง หนองระแหงนะคะ ซอยหนองระแหง เขตคลองสามวานะคะ เนื้อที่ ห้าสิบสองจุดห้า ตารางวา ราคา สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ฟรีโอนนะคะ และที่สำคัญนะมุกฝากลูกค้าติดตามช่องทางนี้นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ หรือว่าลูกค้าสามารถโทรที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือลูกค้าอยากจะติดต่อทาง ไลน์ นะคะ สามารถติดต่อตรงนี้ได้เลย ของมุกก็จะขึ้นไว้ให้นะคะ มุกฝากด้วยนะคะ หลังนี้สวัสดีค่ะ